คนลาวชื่นชมประเทศไทยที่ไม่เป็นหนี้จีน แต่ก็ยังมีความเจริญได้เหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้าน มาดูคอมเมนต์จากชาวลาวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในประเทศอาเซียน ประเทศส่วนใหญ่ในแถบอาเซียนอย่างที่ทราบกันนะครับ ก็ต่างเป็นหนี้จีนกันทั้งนั้นเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถูกพูดถึงในยุคหลังๆ คือประเทศไทยของเราเองนะครับ แล้วก็มีสิงคโปร์อีกประเทศหนึ่งที่ก็จะไม่เป็นหนี้จีน เพราะว่าฝั่งนั้นเขาก็รวยอยู่แล้วนะสิงคโปร์ ก็เลยกลายเป็นว่าไทยเองก็จะถูกพูดถึงบ่อยเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าทำไมไม่กู้เงินจีนมาล่ะ ถ้ากู้ก็คงจะเจริญได้มากกว่านี้แน่นอนนะฮะ แต่ก็เป็นหนี้ แม้แต่มาเลเซียเองนะครับ ถูกพูดถึงว่าก็เจริญกว่าไทยประมาณนึง แต่ก็ยังพบว่ามาเลเองนะครับ ก็เป็นหนี้จีนถึง 300,000 ล้านบาท อย่างเพื่อนบ้านที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำโขง อย่างประเทศลาวนะครับ ก็มีหนี้จีนที่สูงถึง 400,000 ล้านบาท และเรื่องนี้ก็ถูกพูดถึงมากๆ จากทางฝั่ง สปป.ลาว มาดูความคิดเห็นนะครับ โดยมีชาวลาวท่านหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ว่า ตั้งแต่เด็กจนโตผมเองเดินทางไปมาจากลาว แล้วก็ไปที่ประเทศไทยบ่อยครั้ง มันรู้สึกน่าอิจฉาจริงๆ นะที่ประเทศไทยพวกเขามีการพัฒนาถนนหนทางใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆ เลย ตลอดช่วงเวลาหลายสิบปี ผมพบว่ามันมีการพัฒนาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ ผมเห็นว่าที่เมืองไทยพวกเขาจะทำสิ่งต่างๆ เพิ่มอยู่ตลอด พอเติบโตขึ้นมาก็ได้รู้ว่าเมืองไทยแทบจะไม่ต้องไปกู้เงินมาจากจีน หรือมาให้จีนช่วยสร้างอะไรใดๆ เลย มันเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ ถนนในประเทศไทยก็ยังใช้งานได้จริง และทำให้ชีวิตของผู้คนจำนวนมากสะดวกสบายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนได้จริงๆ ในขณะที่ชาวลาวอีกคนก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า คือผมเองเป็นคนหนึ่งนะที่ก็ชอบขับรถในถนนของประเทศไทย คืออยากให้ประเทศเรามีการเดินทางที่สะดวกไปได้ทุกที่แบบไทย จะได้ไม่ต้องตกหลุมบ่อยๆ ขนาดเขาบ่ได้ใช้เงินจีนเลย มันยังทำได้ดีขนาดนี้ ถัดมานะครับก็มีอีกคนพูดในอีกมุมต่างกันนะครับ มุมต่างกันก็บอกว่า ถ้าไทยกู้จีนเนี่ยก็คงเจริญได้ไกลกว่านี้อีกเยอะนะ นี่ในความคิดของผม เพียงแต่ว่าเขาเคยเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจมา มันเป็นเหตุผลที่เข้าใจได้นะ ว่าถ้าเกิดปัญหา แต่ทั้งที่ยังเป็นหนี้อยู่ ชีวิตผู้คนในประเทศจะแย่ได้ขนาดไหน ประเทศไทยก็คงจะคิดถึงเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง ตอนนั้นเองไทยก็เรียกได้ว่าจอดอยู่กับที่เลย หรือแทบจะถอยหลังซะด้วยซ้ำ พวกเขาเลยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาอีก หรือต่อให้ติดปัญหาก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องจ่ายหนี้จีนแบบที่ลาวเป็น บางคนให้ความเห็นนะครับ โดยก็พูดถึงรถไฟลาวจีนด้วยนะครับ โดยให้ความเห็นว่า ในตอนแรกเราก็นึกว่าความเจริญมาถึงลาวแล้ว ตอนที่โครงการรถไฟลาวจีนเปิดให้บริการ เราถูกพูดถึงว่าเจริญกว่าไทย แต่ที่ไหนได้ เราต้องการความเจริญแบบค่อยเป็นค่อยไป แบบที่ไทยทำจะดีกว่า มันจะดูสบายกว่าเยอะเลย ทุกวันนี้เรามองว่าไทยสบายกว่าเยอะนะ มันเป็นความเจริญแบบที่มันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆ สร้างสั่งสมจนเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไป 40 ปีก่อน ถนนหนทางในหนองคายก็ยังไม่ได้เจริญแบบทุกวันนี้เลย แต่ตอนนี้ถนนพวกเขาใหญ่โตมากๆ ล่าสุดผมไปที่อุดรธานี ถนนของเขาโก้หรูกว่าเวียงจันทน์บ้านเราซะอีก เขามีอุโมงค์ลอด สะพานลอยฟ้า ทันสมัยสมกับเป็นเมืองสมัยใหม่จริงๆ แต่ก่อนเองเมืองเหล่านี้ของไทยก็ไม่ได้เจริญขนาดนั้นนะ แต่พวกเขาค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ นี่ขนาดไม่ได้กู้จากจีนเลย ยังมีความสะดวกมากกว่า ความคิดเห็นถัดมาครับ ให้ความเห็นว่าก็ต้องเข้าใจหน่อยนะ ว่าไทยเขาสร้างมาก่อน เท่าที่ผมจำความได้ ผมเห็นไทยทำมาตั้งแต่ผมยังเรียนอยู่ สมัยนั้นผมไปเมืองไทยก็ยังมีทางดินแดงทางลูกรังให้เห็นอยู่บ้างตามเส้นทางรองๆ ในตัวเมืองต่างๆ ทุกวันนี้เขาเป็นทางคอนกรีตขับสะดวกสบายกันหมดแล้ว แม้แต่หน้าบ้านผมเองทุกวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลย ในขณะที่จังหวัดรองๆ ของประเทศไทยพวกเขาไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ถัดมาจากนั้นนะครับ มีชาวลาวอีกท่านก็โต้แย้งกันเองนะครับ ก็บอกว่าลาวไม่สามารถที่จะเริ่มสร้างในเวลาพร้อมๆ กันกับไทยได้นะ หมายถึงว่าถ้าเป็นในยุคก่อนหน้านั้น ถ้าจะอ้างอิงว่าไทยทำมาก่อน คือทุกประเทศต่างติดปัญหาของตนเอง คุณต้องเข้าใจว่าลาวเองก็ไม่ได้มีเงินทุนพอๆ กับไทยนะ ตั้งแต่ยุคนั้น แม้แต่ยุคนี้เอง ไม่ได้มีเงินทุนพอที่จะมาทยอยสร้างไปเรื่อยๆ แล้วให้มันเห็นการพัฒนาไปทั่วประเทศแบบไทยได้ขนาดนั้น ประชากรเรามีน้อยกว่าไทยเป็น 10 เท่าตัว แค่การเก็บภาษีมันก็ไม่ได้เท่าเขาละ จะให้เอาเงินจากไหนมาทยอยสร้างแบบประเทศไทย คุณต้องเข้าใจว่าในยุคก่อนเอง ลาวก็ไม่ได้มีเงิน แต่ทุกวันนี้การมีอยู่ของทุนจีน มันก็ทำให้เห็นภาพของความเจริญเกิดขึ้นในประเทศของเรา แน่นอนว่ามันอาจจะดูน่ากังวลมาก แน่นอนดูกังวลมากกว่าไทยแหละถ้ามันเกิดปัญหา แต่ผมเองค่อนข้างจะพอใจที่เกิดมาชาตินี้ก็ได้เห็นประเทศของตนเอง ก็มีความเจริญไว้ให้เพื่อนบ้านไทยเวียดนามได้ดูบ้าง แม้ว่าใครจะบอกว่าเป็นหนี้เงินกู้จากจีน แต่ผมค่อนข้างจะโอเคอยู่นะ กับการที่เราได้มีรถไฟที่ทันสมัย มีความเจริญในส่วนนี้มากกว่าเพื่อนบ้าน อย่างน้อยๆ ก็เราก็มีสักอย่างแหละ ที่ทำให้เขาเรียกได้ว่าความเจริญบ้าง อันที่จริงไม่ต้องพูดแบบดราม่าก็คงต้องบอกว่าคนไทยเองมาลองใช้รถไฟที่ลาวก็ไม่น้อยเลย ผมเห็นคนไทยหลายๆ คนเขาเองก็ประทับใจกับรถไฟที่ใช้กันในลาวมากๆ นะ หลายๆ คนก็อยากมาเที่ยวลาวกันบ่อยขึ้นด้วย ทำไมไม่ค่อยมีคนนึกถึงในด้านนี้กันเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ก็เข้ามาร่วมวงด้วยบอกว่า ถ้าให้ลาวรอสร้างเองแบบไทย ผมคิดว่าคงรอไม่ไหว มันนานเกินไปที่จะเกิดขึ้นได้เมื่อเทียบกับไทย ไทยจะพร้อมมากกว่า แต่ถ้าว่ากันตามตรงนะ รถไฟที่สุดแสนที่ทันสมัยมากๆ เนี่ย ผมไม่ค่อยเข้าถึงมันเลย อาจจะเป็นเพราะว่ามันไกลตัวผมจนเกินไป ไม่ค่อยได้ใช้บริการมากนัก ถ้าเป็นอย่างนั้นน่าจะให้จีนช่วยสร้างถนนให้ได้เหมือนไทยน่าจะดีกว่าไหม ก็น่าจะได้ทั่วประเทศได้เลยนะ จากนั้นก็มีทางฝั่งของมุมของคนลาวที่เขาก็ชื่นชมไทยนะ ก็ให้ความเห็นนะครับว่า เป็นสิ่งที่น่ายอมรับแล้วก็ต้องชื่นชมเมืองไทย ยิ่งดูจากหลายๆ ท่านแสดงความเห็น ผมยิ่งกลับมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีศักยภาพมากๆ เลย และพวกเขาอาจจะโตได้มากกว่ามาเลเซีย ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าไทยกู้จีนเท่าจำนวนที่มาเลเซียเป็นหนี้จีนเนี่ย ผมคิดว่าไทยน่าจะเจริญพอๆ กันได้เลยนะกับมาเลเซีย อันนี้คือกรณีกู้นะครับ ไม่กู้ก็สบายใจดีนะ บางท่านนะครับ ทางฝั่งของในมุมของคนที่มาทำงานในเมืองไทยก็มีเหมือนกันนะ คนนี้ก็จะสามารถบรรยายได้นะครับว่าในชีวิตประจำวันนะครับ ตอนที่อยู่เมืองไทยกับตอนที่อยู่บ้านเขาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ โดยเขาเล่าว่าตอนอายุ 21 ผมได้มีโอกาสมาทำงานที่ตลาดแห่งหนึ่งในเมืองใหญ่ของประเทศไทยทางภาคอีสานนี่แหละ ผมไม่แปลกใจที่เขาจะเจริญได้โดยไม่ต้องพึ่งพาจีน อันนี้เอาแค่เมืองใหญ่ๆ ทางภาคอีสานเฉยๆ ผมไม่ได้ไปถึงกรุงเทพเลย ผมเห็นผู้คนมากมายออกมาทำมาค้าขาย มันดูเหมือนว่ามันมีโอกาสที่มากกว่าตอนอยู่ที่ลาวนะ ในไทยมันมีโอกาสมากกว่า อาจจะด้วยความที่ประชากรเยอะกว่าด้วย กำลังซื้อที่สูงกว่า ชีวิตความเป็นอยู่ตอนที่ผมไปอยู่เมืองไทย แม้ว่าจะได้ค่าแรงเพียง 300 บาทในตอนนั้น ผมสามารถมีเงินเหลือเก็บได้มากกว่าวันละ 200 บาท ผมทำกับข้าวกินเองทุกวันโดยใช้เงินเพียงเล็กน้อยก็อยู่ได้ ผมพบว่าแค่ค่ากินอยู่มันก็แตกต่างนะ บางอย่างในไทยถูกกว่าลาวได้อีก มันส่งผลจริงๆ กับการใช้จ่ายชีวิตของคนคนหนึ่ง ก็เลยทำให้ผู้คนโดยรวมมีเงินเก็บที่เหลือเยอะกว่า เมืองไทยก็เลยเก็บภาษีได้สูงกว่าลาว เอาแค่เรื่องนี้เลย พอคนเก็บเงินได้เยอะ ใช้จ่ายเงินได้เยอะ ก็เก็บภาษีได้สูง จากจำนวนคนอีก 60 กว่าล้าน จนมาถึงปัจจุบัน ก็เลยทำให้สามารถสร้างสิ่งต่างๆ ถนนหนทาง โครงสร้างพื้นฐานไปอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องพึ่งพาจีนได้เลย เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมครับ ในขณะที่ชาวลาวอีกคนก็แสดงความเห็นนะครับว่า จะให้ทำได้ยังไง อยากมีความเจริญก็ต้องกู้ ให้รอเก็บเงินวันไหนมันจะได้มีล่ะ มันก็เหมือนกับชีวิตของคนเราแหละ จะเก็บเงินสร้างบ้านเงินสด อีกคนนึงก็อาจจะอยู่จนแก่ซะก่อนกว่าจะเก็บเงินได้ ในขณะที่อีกคนแม้ว่าจะไม่ได้เติบโตอะไรในระดับที่สูงมาก แต่เขาก็ยังพอเก็บเงินและทยอยซื้อทยอยสร้างไปทีละนิดได้ ผมมองว่าสถานการณ์ในระดับประเทศเองก็ต่างกันอยู่นะ บ้างก็ให้ความเห็นอีกมุมนะครับว่าประเทศไทยจะต่างจากประเทศอื่นๆ ในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่พัฒนาน้อยกว่า คนนี้นะครับ คนลาวคนนี้ก็บอกว่าอย่าลืมว่าไทยก็จะมีทรัพยากรมนุษย์ มีโน้ตฮาว มีองค์ความรู้ที่สามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ๆ ขึ้นมาเองได้นะครับ เขาก็บอกว่าต่อให้ประเทศของเขานะมีเงินเอง มันก็สร้างเองไม่ได้อยู่ดีนะครับในบางอย่าง และสุดท้ายก็อาจจะได้พึ่งพาประเทศใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นไทยจะเป็นจีนมาทำให้เหมือนเดิม แต่คนนี้ก็ให้ความเห็นนะครับ เขามองว่าเขาเห็นจุดหนึ่งของไทยนะ เขามองว่าไทยก็อาจจะพัฒนาได้ไม่อายจีนแน่ๆ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแซงหน้าจีนอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่อายแน่ๆ เพียงแต่ไทยพวกเขามาแนวสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันเป็นวิถีของไทยที่แสดงให้เห็นว่าค่อยๆทำค่อยๆไป มันก็อยู่ได้เหมือนกัน มันก็พัฒนาได้เหมือนกัน ไม่ต้องกู้จีน ก็สามารถเติบโตและเจริญได้มากเหมือนกัน ผมกลับมองว่าไทยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ การที่ไทยไม่ไปกู้เงินจากจีนเข้ามาเพิ่ม ไม่ว่าโลกเศรษฐกิจจะมีปัญหายังไง ความเป็นอยู่มันก็ยังสบายกว่ามีหนี้เยอะๆ แน่นอน ทางฝั่งของอีกคนนะครับ ก็ไปเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ ซึ่งก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ได้กู้จีนนะครับ ในอาเซียน ก็บอกว่า ไทยกับสิงคโปร์แสดงให้เห็นว่าพวกเขาพึ่งพาตนเองได้ ไม่ต้องเป็นหนี้ ผมคิดว่าไทยจะแซงหน้ามาเลเซียจากความค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่คุณพูดถึง นั่นแหละคือทั้งหมดของความแตกต่าง สำหรับความเห็นในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ